ค่ะกราบเรียนพี่น้องประชาชนในจังหวัดจันทบุรี และจังหวัดใกล้เคียงนะคะ ตอนนี้ฤดูกาลคริสต์มาสกำลังจะมาถึงนะคะ แล้วก็ปีใหม่ก็กำลังจะตามมา ในนามคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองจันทบุรีทุกท่านนะคะ ก็ขอกราบอวยพรให้พี่น้องประชาชน ชาวจังหวัดจันทบุรีนะคะ จงมีความสุข เหมือนคำขวัญที่ว่าสุขทุกวันที่จันทบุรีนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง พ้นจากภัยอะไรอันตรายทั้งปวง จะเดินทางไปไหน ก็ขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับนะคะ ทางคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองจันทบุรีก็ด้วยความห่วงใย ในเรื่องของฟืนไฟนะคะ ที่จะมาในฤดูกาลนี้ ก็ก่อนออกจากบ้านก็กรุณาตรวจสอบ บ้านของท่านดูว่าฟืนไฟของท่านจุดเทียนไว้หรือเปล่า อุ่นข้าวไว้หรือเปล่านะคะ เพราะนั้นด้วยความห่วงใย ก็ขอให้ทุกท่าน ได้โปรดระวังในการจะเกิดอัคคีภัยได้ในฤดูกาลนี้นะคะ และท้ายนี้ดิฉันในนามคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองจันทบุรี ก็ขอ อวยพรให้ทุกท่านนะคะ ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านเคารพนับถือ ไม่ว่าเป็นศาสนาใดก็ตามนะคะ จงดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่าน ประสบแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ชีวิตครอบครัวมีความสุข ตลอดปีและตลอดไป เงินทองไหลมาเทมาจนนับไม่หวัดไม่ไหว ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีแปรปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ พ้องชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ